วันนี้มาดูแย้กัน มาดูแย้ ที่บ้านซ่งแย้ นี่คือ พญาแย้ เมื่อก่อนแถวนี้แย้เยอะ แต่ทุกวันนี้เหลือแต่รูปปั้นแล้ว ปั้นไว้เป็นอนุสรณ์ แต่ก็สวยงามมากลวดลาย เหมือนแย้ของจริง ดูไปครับ ลวดลาย ดูตัวจริงก็หนังก็คงเป็นแบบนี้จับดูจะนิ่ม แต่นี่มันเป็นปูนปั้นครับ ลวดลาย เป็นจุดๆ คนรุ่นหลังไม่ค่อยรู้ แย้เป็นอย่างไง มันก็ตระกูลกิ้งก่าละมั้ง แต่นี้อาศัยอยู่ตามรูตามพุ่มไม้ ทุกวันนี้หายาก ตัวเป็นๆจับดูจะนิ่มๆ ไม่เหมือนกิ้งก่าจับดู มันจะมี สากๆบนตัวมัน แต่แย้ จะนิ่มๆไม่สากเหมือนกิ้งก่า เดินดูรอบๆครับ ผ่านไปผ่านมาหลาย ครั้งแล้วแต่ครั้งนี้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปสักหน่อย คงจะเป็นแย้ที่นี่ที่เดียวที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยเห็นมา ยืนเด่นเป็นตะงานเป็นสง่าอยู่ ริมถนนบ้านซ่งแย้ หรือใครๆรู้จักในนาม โบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศ อยู่ในเขตอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เข้าดูใกล้ๆหน่อยท้องแย้มันเป็นยังไง ลวดลายเหมือนแย้เปียบเลยทำเหมือนมากดู คนปั้นก็มีศิลป์พอสมควร เมื่อก่อนทาสีลวดลายสวยงามนี่มันผ่านไปหลายปีแล้ว 4-5 ปี สีมันเลยเริ่มจางหายไป ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูแลรักษาเท่าไหร่ ต้นไม้ต้นอะไรก็เริ่มขึ้น จะปิดบัง แย้แล้ว แต่แย้ก็อย่างว่าละชอบอยู่ในป่าก็อย่างนี้จะเห็นเด่นๆไม่ได้ ต้องพุ่มไม้บังหน่อย จบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ ติดตามชมจนจบนะครับ สวัสดี